ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาขอเสียงหน่อยแล้ว และนี่นะครับคือพีไตเติ้ลเสือคอปเตอร์กลุ่มเนี่ยแนะนำตัวแล้วก็ทักทายกับวันนี้ที่แฟนๆมารอหน่อยแล้วกันครับเชิญเลยฮะ
ครับผมพีพีรวิทย์ครับ
น้องพีน้องพี อ่า
สวัสดีครับผมไตเติ้ลธนทรครับ
น้องไตเติ้ลนะ โอ้โห มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ มันเพิ่มขึ้นตลอดเลยนะอ่ะเชิญเลยฮะ
สวัสดีครับผมเสือกฤษณพงศ์ครับ
น้องเสือ เอาล่ะปิดท้ายแบบสวยงามนิดนึง
ครับผมสวัสดีครับคอปเตอร์นันทพงศ์ครับ
น้องคอปเตอร์ โอ้โห มีหน่วยปฐมพยาบาลไหมฮะรู้สึกว่าหูอื้อๆครับช่วงนี้ สุดยอดมากเลยนะครับแต่ละคนอ้าวคำถามแรกเลยเมื่อสักครู่นี้ไปโชว์ไปสองเพลงใช่ไหมฮะได้ข่าวว่าเป็นเพลงประกอบซีรีส์ด้วย
ใช่
มีเพลงอะไรบ้างเพลงแรกเพลงชื่อเพลงว่าอะไรฮะ
ครับผมเพลงที่ไตเติ้ลกับพี่พีขึ้นมาร้องเพลงนี้ชื่อเพลงว่าฟังใจครับผม
ฟังใจอ่ามันมีที่มาที่ไปยังไงเพลงนี้ฟังใจ
มีที่มาไงพี่
<laughs> โยนไปเลยเหรอ
มี มีที่มาตามเนื้อเรื่องเรื่องลาปุยของพวกเราเลยครับที่ตัวละครสองตัวที่เขาถูกโชคชะตากำหนดให้ได้ไปคู่กันอะไรเงี้ยแต่ว่าคนหนึงเชื่อในความรักอีกคนหนึงไม่เชื่อในความรัก
ครับ อ่า
จะทำยังไงให้เขาได้มาเจอกันเราก็เลยต้องใช้ ใจในการฟังกันและกัน
อ่าใช้ใจฟังเลยเอ๊ะในซีรีส์มันมีท่าแบบฟังใจหรือเปล่าอ่ะมันต้องฟังใจท่าไหนดีครับมันมีไหมฮะ
ไม่แน่ใจครับถ้าเริ่มมีแต่หูดับครับผม
ไม่แน่ใจ
<laughs> อ่ะเพลงที่สองแล้วครับเพลงที่สองชื่อเพลงว่าอะไรครับ
หลับไม่ไหวครับ
หลับไม่ไหวแปลว่าอะไรคือเราเราหลับเยอะแล้วหรือว่ายังไงฮะ
แปลว่าแบบว่าเรากลับไปแล้วเรานอนไม่หลับเพราะว่าเราคิดถึงคนคนหนึ่งมาก
โอ้ยโอ้โห หวานซะไม่มีเลยนะฮะหลับไม่ไหวแล้วได้ร้องเพลงเป็นยังไงบ้างชอบไหมครับ
ๆชอบครับจริงๆแล้ว original ทั้งสองเพลงเลยจะเป็นของพี่บอย
อ่าโอเคเราก็เอาเพลงนี้มาโชว์เวลาไปออกงานต่างๆอย่างนี้ใช่ไหมครับและได้ข่าวว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยเพิ่งจะมีอีเวนต์ไปแบบสดสดร้อนๆเลยกับ Our Last Rain of La Pluie ใช่ไหมฮะที่กรี๊ดเนี่ยเมื่อคืนไปมาหรือเปล่าไปมาไหมข้างบนไปมาไหมมีหน้าขอบตาดูดำๆนะฮะ เหมือนขอบตาเป็นแพนด้าเลยนะครับผมแต่พี่มี คำแทนใจอยากจะบอกน้องสี่คนเป็นตัวแทนเหล่าแฟนคลับละกันนะครับถึงใต้ตาจะเป็นแพนด้าแต่ก็พร้อมซ่าไปกับพวกเธอนะ เออใช่ไหม ได้ป่ะได้ป่ะอ่ะได้โอเค อ่ะกลับมาที่เมื่อคืนดีกว่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ น้ำตาท่วม
<laughs> น้ำตาแห่งความสุข Tear of Joy ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
เป็นภาพเป็นภาพที่สวยงามมากๆแบบเราอยากให้ทุกคนเก็บ
อืม
moment ตรงนั้นไว้ เก็บภาพความทรงจำตรงนั้นไว้ เพราะสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันเป็นเป็นภาพที่สวยงามมากๆ
อ่าเสือล่ะเสือล่ะ
ครับผมสำหรับงานเมื่อคืนคือพวกเราทุกคนรวมทั้งผู้จัดทั้งพี่ผู้กำกับแล้วก็นักแสดงแล้วก็ทีมงานครับ คือตั้งใจทำให้มันเป็นงานที่เราจะส่งตัวละครกลับไปสู่โลกของนิยายครับผม
อื
แล้วมันก็ทำให้แบบมันมีฉากแบบซึ้งๆที่ทำให้พวกเรารู้สึกว่าแบบมันดีมากๆเลย
ม
แล้วอย่างที่คอปเตอร์บอกว่าอยากให้ทุกคนเก็บภาพของงานเมื่อคืนไว้แบบทุกทุกวันที่ฝนตกทุกคนก็จะอยู่ด้วยกันเหมือนลาปี
ครับ โอ้โหมีการหยอดคำหวานด้วยนะฮะอ่ะไตเติ้ลนะครับอยากอยากรู้ว่าเมื่อคืนนี้มันเกิดอะไรขึ้นในงานบ้างเออ
ครับเมื่อคืนก็มีเซอร์ไพรส์โชว์สุดพิเศษที่พวกเราแบบตั้งใจซ้อมมอบให้กับแฟนๆชาวฝนตกของพวกเราครับผม
ครับ
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ที่แบบเซอร์ไพรส์จริงๆอันนี้เป็นเพลงที่สามของเราเองครับผม
อ๋อ
เมื่อกี้เพลงแรกเพลงสองแล้วเพลงที่สามคือร้องสี่คนเลยครับผม
อ๋อร้องเล่นกันเลยสี่คนเพราะปกติเราจะยกเอ่อร้องแยกเป็นคู่
ใช่ ครับ ร้องไม่พอมีท่าเต้นด้วยครับ
มีท่าเต้นด้วย
มีท่าเต้นด้วย
เออเมื่อคืนนี้เต้นโชว์ไปแล้วใช่ไหมฮะวันนี้พร้อมโชว์หรือเปล่าครับ
ใช่ครับผม ไม่พร้อมครับตอนนี้ ตอนนี้ง่วงครับ
ตอนนี้ง่วงอยู่เมื่อคืนนี้ใส่กี่โมงน่าจะดึกใช่ไหม
ดึกครับแต่ไม่แต่ว่า รู้สึกดีใจมากๆรู้สึกว่าพอหลังจากงานอะเราก็หายเหนื่อยขึ้นมาเลยแบบ
อ่า อ่าครับ
อาทิตย์หนึ่งที่เราแบบเตรียมซ้อมเตรียมโชว์แบบซ้อมทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้แบบคอยอยากให้งานนี้มันออกมาดีที่สุดในแบบที่พวกเราจะทำได้ก็
อืม ครับ
สุดท้ายมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆก็ต้องขอบคุณแฟนๆขอบคุณพวกเราที่ตั้งใจกันด้วยครับผม
อ่าน้องพีนะฮะเมื่อคืนนี้ประทับใจอะไรที่สุดเลย
โอ้ยก็ประทับใจที่ทุกๆคนมีโปรเจกต์ให้พวกเราด้วยคือทุกๆคนก็มาร้องเพลงให้กับพวกเราด้วยในช่วงท้ายของอีเวนต์อะไรเงี้ยครับแล้วก็บรรยากาศอบอุ่นมากๆครับผมก็เลย
อ่า ครับ
<laughs> ทำให้พวกเราน้ำตาไหลกันไปหลายคนทุกคนเลยแหละ
เออก็คือเรียกว่าน้ำตาซึมทุกคนเลยทีเดียวใช่ไหมฮะนอกจากจะมีแบบฉากฟินๆแล้วเพราะได้ข่าวว่าเราก็เหมือนกับแสดงสดเลยใช่ไหมให้ทุกคนได้ดูกันว่าในซีรีส์มันเป็นยังไงใช่ป่ะครับ
น้ำตาไหลไปทุกคนเลยเหมือนกันใช่ ใช่คือเราจะมีเป็นเหมือนละครเวทีแหละเป็น on stage เล็กๆครับผมเป็นการคลายความสงสัยคลายคลายคำถามบางอย่างที่คนสงสัยในเรื่องราวปุยของพวกเราเอามาเฉลยทั้งหมดในวันอีเวนต์
อ่า อืม อ่า
อี พี สุดท้ายเมื่อคืนนี้
ใช่
ใช่
ก็คือให้ดูกันแบบสดๆตรงหน้าเลย
ใช่
ใช่
ฟินกันตรงหน้าเลยทีเดียวแม่สุดยอดเลยนะฮะแต่ที่สงสัยมากคอปเตอร์สูงเท่าไหร่ครับ
ใช่
คือคือปกติเนี่ยผมจะแบบรู้สึกว่าตัวเองสูงแต่วันนี้รู้สึกว่าตัวเองเตี้ยมาก
โอ้
นะ
พี่แล้วผมล่ะ
ร้อย
<laughs> ไม่พี่ยืนข้างๆไงพี่แบบเนี่ยสูงเท่าไหร่นะเรา
ร้อยแปดสิบเจ็ด
ร้อยแปดสิบเจ็ดโอ้โห สูงมากเลยนะฮะอ่ะกลับมาที่อ่ะเอาเสือขยับเลยเหรอฮะ
ไอ้เหี้ยเขินครับ
เขินเลย อ่ะมาที่เรื่องของการแสดงดีกว่า เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องแรกของแต่ละคนเลยหรือเปล่าครับ
ของผมคนเดียวครับที่
เป็นเรื่อง
ใช่ของผมเป็นเรื่องแรกคนเดียว
ครั้งแรก โอ้โหครั้งแรก
ที่พี่เขา
แล้วเป็นยังไงบ้างครั้งแรกเล่าให้ฟังหน่อยรู้สึกยังไงบ้างครับที่ต้องมาอยู่คู่กับนักแสดงคุณภาพที่แบบว่าผ่านงานมาแล้ว
ก็ก็เอ่อตอนแรกมันยากครับ
ฮะฮะ
รู้สึกว่ายากแล้วก็มีความกดดันมีความกังวลเยอะมากแต่ด้วยด้วยความที่ทุกคนทุกคนช่วยช่วยกัน
ครับ
ทุกคนช่วยเหลือกันแล้วก็ไม่เคยไม่เคยทิ้งผมเลย
อืม ครับ
ใช่แล้วก็ต้องขอบคุณพี่เอกด้วยที่ให้โอกาสผม
อ่าปรบมือให้กับพี่เอกหน่อยได้ไหมครับ นี่นะฮะอ่าแล้วคิดว่าจากการที่เราได้มาเป็นนักแสดงในเรื่องนี้ลาปู The Series นะครับ เราได้อะไรจากมันบ้างจากตัวละครที่เราสวมบทเป็นมันเนี่ยครับเออพี่ก่อนก็ได้ครับ
เอ่ออย่างแรกเลยผมคิดว่าผมดีใจมากๆกับการที่ได้รับโอกาสมาเล่นเรื่องนี้นะครับผมเราได้เจอ unity ที่ดีมากๆในทีมนักแสดงรวมถึงพี่ๆทีมเบื้องหลังรวมถึงผู้ใหญ่ด้วยทุกๆท่านเลยก็คือทุกๆคนมีความเอ็นดูแล้วก็มีความเป็นกันเองกับพวกเราค่อนข้างสูงมากๆแล้วก็ทำให้การทำงานมันไหลลื่นไปได้ด้วยดีเพราะว่าเหมือนพวกเราค่อนข้างที่จะอยู่ด้วยกันบ่อยใช้ชีวิตด้วยกันบ่อยทั้งตอนทำงานแล้วก็ตอนที่พักผ่อนอะไรเงี้ยครับใช่แล้วมันก็เลยทำให้เราสนุกสนานมากๆกับการที่มากองเวลาทำงานใช่จนทุกวันนี้เราถ่ายจบกันไปเป็นเดือนๆแล้วเราก็ยัง
ครับ อ่า ครับ
นัดไปกินข้าวไปเที่ยวเล่นกันอยู่เลยครับผม
อ๋อก็ยังเจอกันตลอดคือก็กลายเป็นเพื่อนกันไปเลย
ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วเออใช้เวลาการถ่ายนานไหมครับเรื่องนี้กี่เดือน
สี่สี่เดือน
เดือนประมาณ
สี่เดือนใช่ไหมแล้วก็เจอกันบ่อยมากๆเลย
กว่าๆใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะอ่ะแล้วไตเติ้ลเลยครับได้อะไรจากการที่เราไปเล่นในเรื่องนี้ครับ
ได้อย่างแรกเลยครับได้ความมั่นใจในการแสดงของตัวเองครับผมรู้สึกว่าเราเล่นมาค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเป็น
อืม อืม
sub main หลายเรื่องอยู่
ครับ
แล้วก็ได้มาเป็น take เป็นตัว main lead ในเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก แล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ตัวเองยอมออกมาจาก comfort zone ของตัวเองออกมา รับบทในเรื่องนี้ทำให้เราแบบเรียนรู้อะไรมากขึ้นแบบความรับผิดชอบการทำงานใหม่ๆหรือว่าความมั่นใจในการแสดงของเราเพิ่มขึ้นครับผม
อื ม ฮะแล้วอะไรถึงทำให้เราตอบตกลง say yes ที่จะมาเล่นเรื่องนี้
ตัวบทครับ
ตัวบทใช่ไหมฮะ
ใช่คือย้อนกลับไปวัน
อ่า
casting เนี่ยคือแต่เป็นอ่าอ่าเหมือนพี่เอกติดต่อผ่านผู้จัดการมาว่าอยากให้ลอง
ครับ
cast ดูแล้วผมก็บอกผู้จัดการผมว่าผมขอทราบบทก่อนได้ไหมครับ
อืม อ่าครับ
ก็ลองฟังเรื่องย่อมาก็รู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจดีน่าลองไปจังเลยเพราะมันเกี่ยวหูดับแล้วก็ได้ยินเรื่องคู่รักมันมันรู้สึกว่าน่าเล่นท้าทายตัวเองดี
อืม เออ มันพล็อตมันแปลกเหมือนเราไม่ค่อยได้ยินพล็อตอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็เลยลองไปดูแล้วก็ได้มาในสุดท้าย
อ่าแล้วเสืออะไรครับ
ก็สิ่งที่ได้จากลาปุยเลยก็คืออย่างเหมือนจะคล้ายๆของไตเติ้ลนิดนึงก็คือได้ก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเองครับ เพราะว่าได้รับบทตัวแสงเทียนอ่ะมันต่างจากบทที่เคยเล่นมามากๆเลย เป็นตัวละครที่แบบ
ฮะ
คนอื่นเอ่อที่เคยเล่นมาอาจจะเป็นจังหวะหนึ่งสองสามแต่ตัวละครแสงจันทร์จะแบบเจ็ดแปดเก้าไปเลยนะครับ
มันคือยังไงเจ็ดแปดเก้า
จังหวะเขาจะแบบ
ขยายความ
ใหญ่จังหวะใหญ่ตลอด
อ๋อมันต้องเล่นใหญ่เลยเหรอ
พุ่งตลอดใช่
อ๋อ
เอาเหรอ
แต่แต่ผมได้ข่าวมาว่าตัวจริงก็คล้ายๆอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ไม่จริงครับ
ไม่จริงเหรอครับ
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆคล้าย
ไม่ไม่ไม่คล้ายไม่คล้ายจริงๆเสือจะเป็นคนแบบ
คล้ายไม่คล้าย โอ้โหข้างหลังแบบคล้ายแบบโอ้โหชี้ด้วยชี้นิ้วด้วยคล้ายนะ
ครับผมก็เอาจริงๆก็จะคล้ายๆกับตัวละครเสือเพราะว่าทางพี่ทางพี่ผู้กำกับพี่ผู้คนเขียนบทเขาก็จะแบบค่อยๆเป็นตัวละครกับนักแสดงอีกทีหนึ่ง
อื
ใช่
มครับผมเอาถามคอปเตอร์ดีกว่าในฐานะที่เราเป็นน้องใหม่เลยในบรรดาแก๊งของเรานักแสดงทั้งหมดเนี่ยคิดว่าใครแบบโอ้โหคนนี้แหละเป็นหัวหน้าแก๊งเป็นหัวโจกเลยมีไหม มันต้องมีสักคนหนึ่งอ่ะ
จริงๆป้าผมว่าทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันหมดเลย
อ่ะนับหนึ่งสองสามแล้วชี้พร้อมกันคนนั้นอยู่บนเวทีไหมฮะ
อยู่
อยู่นะครับนับหนึ่งสองสามแล้วชี้พร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม อ่ะโอเคครับผม
แล้วไม่เสียงแตกอ่ะ
<laughs> เมื่อกี้ที่เสือพูดไปก็น่าจะไม่มีใครเชื่อแล้วนะครับว่าไม่เหมือนตัวจริง <laughs> ยืนยันขนาดนี้
ไม่พี่เสือพี่เสือเป็นหัวหน้าแก๊งเลย
นะฮะ
เอิ้น
ไม่พี่แหละ
เอา
<laughs> เราปฏิเสธไม่ได้แล้วแหละจริงๆนะฮะ
โอเคครับเป็นก็ได้ครับ
<laughs> ทำไมถึงต้องเป็นพี่เสือเออเพราะอะไร ฮะ
ใช่ทำไมเป็นผมเวลา
ไม่คือเขาจะเป็นคนที่คือเขาจะเขาจะมีความแบบว่าเป็นผู้นำใช่ป่ะแต่เป็นหัวหน้าแก๊งเด็ก
อ่าหัวหน้าแก๊งเด็กอะไรอย่างงี้
อันนี้คือดีใช่ไหม
ดีดีดีเป็นหัวหน้าแก๊งไง
ก็ได้ก็ได้ไม่จริงๆอ่ะแค่แบบผมกับพีอาจจะอายุเยอะกว่าคนอื่นแล้วเวลาพูดอะไรก็แบบน้องก็จะค่อยค่อนข้างเชื่อฟังโดยเฉพาะคอปเตอร์ครับเวลาหลอกอะไรก็เชื่อหมดเลย
อ่า ครับ อ่า โอเคก็คือว่าหลอกน้องนั่นเองนะครับผม
ใช่
<laughs> แต่พี่ว่าอย่าพูดถึงอายุบนเวทีนี้เลยดีกว่าครับพี่รู้สึกแบบร้อนๆหนาวๆยังไงก็ไม่รู้นะฮะรู้สึกแก่ขึ้นมาทันทีเลยทีเดียวอ่ะแต่สำหรับงานนี้ Praew Talk สองพันยี่สิบสาม นะครับ The Fight Club Round โฟร์ รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเจอกับทุกคนบนเวทีแห่งนี้ครับผม ใครก็ได้ฮะ
รู้สึกดีใจมากๆครับเหมือนเป็นเรียกได้ว่าเป็นอีเวนต์แรกของพวกเราหลังจากซีรีส์จบเมื่อเมื่อคืนเลยก็วันนี้ได้เป็นอีเวนต์แรกของพวกเราหลังจากซีรีส์จบแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วรู้สึกว่าเห็นชาวฝนตกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งเลยครับรู้สึกดีใจแทนพี่ๆทุกคนพี่ๆทีมงานด้วยครับ
อืม อ่ามีใครจะเสริมอะไรไหมฮะ รู้สึกไงบ้างครับได้มางานแพรวของเราในวันนี้เสือก็ได้เอาเสือ
ก็ตื่นเต้นแหละตื่นเต้นอย่างที่เขาอย่างที่ไตเติ้ลบอกว่าแบบมันหลังจากที่เราจบบริบูรณ์พอดีแล้วเราแบบได้เจอกับชาวฝนตกอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่า เราน่าจะมีเรื่องอะไรให้พูดคุยกันเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหม นั่นแหละใช่
อ่าข้างล่างอยากคุยเรื่องอะไรบ้างฮะวันนี้มีเรื่องอะไรมันคาใจไหม มีไหม อยากรู้ตอนสุดท้าย ตายละอะไรคือ
ตายละ
อ๋อ
อะไรคือตายละครับ
เป็นซีน extra ที่เอ่อเราซ่อน Easter egg ไว้ ก็
คืออะไรฮะ
สบสบตาผู้จัดเราทางนี้ได้เลยนะครับ
มันคืออะไรฮะเนี่ย เป็นแบบคำที่อยู่ในซีรีส์เหรอ
ใช่ครับแต่จริงจริงๆซีนนั้นน่ะถ่ายไว้หลาย
เออ
cut มากเลยแต่แต่พี่เอกเลือกใช้
ใช่ใช่ใช่
cut นั้น
อ๋อคือมันเป็นคำที่แบบว่าแบบอุทานขึ้นมาอะไรอย่างนี
ใช่ครั้บ
แล้วมันฟังแล้วมันดูน่ารักดีใช่ไหมฮะ
น่ารักหรือตลกครับหนูว่า
อ๋อ
อ่าน่ารัก
น่ารักน่ารักอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปนะครับให้แต่ละคนเนี่ยฝากข้อคิดหรือว่าส่งกำลังใจให้กับน้องๆที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเดินตามความฝันของตัวเองอยากจะเป็นเหมือนพวกเราหรือว่ามีความฝันอะไรสักนิดหนึ่งแล้วกันครับแต่ละคนเลยฮะเชิญครับ
ครับผมก็ ก็ คงคงเอาเอาตัวเองมาพูดเลยกันว่าผมผมก็เป็นคนหนึ่งที่เพิ่งได้มาแสดงซีรีส์เป็นเรื่องแรก แล้วก็รู้สึกว่ายังมีอะไรที่ต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะ ก็อยากให้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราเราอยากจะไปได้ไกลมากแค่ไหน
อืม
ก็
ครับ
พยายามเดินเดินตามเป้าหมายให้ทันแล้วก็ เอ่อผมว่ามันมันคือคำว่าวินัยแล้วก็ความอดทน
อืม อ่าโอ้โหสองคำนี้สำคัญมากๆเลยนะฮะอ่าโอเคน้องเสือแล้วครับ
ครับผมก็สำหรับแรงบันดาลใจก็อยากให้ทุกคนอย่างที่เขา ยกตัวอย่างที่คอปเตอร์บอกก็คือ ก็อยากให้ทุกคนลองตั้งเป้าหมายดูก่อนครับผมแล้วก็ อยาก ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้ในทุกวงการไม่ว่าจะเป็นวงการไหนนะครับว่าเสือเชื่อว่าความตั้งใจ มันไม่เคยแพ้อะไรในโลกอยู่แล้วครับ แล้วก็ถ้าเราจะมีแรงบันดาลใจใช่ไหมครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีใจที่บันดาลแรงให้เราได้ก่อนนะครับ
โอ้โห คำคมเขามีสมกับเป็นหัวหน้าแก๊งจริงๆสุดยอด <laughs> อ่าไตเติ้ลแหละครับ
ของผมก็คงเป็น ไม่ยอมแพ้อดทนมีวินัยครับผมคือให้คิดเสมอว่าให้ตั้งเป้าหมายตัวเองให้ชัดอย่างของผมเองเราไม่รู้หรอกว่าห้าปีที่แล้วเราจะได้มายืนอยู่อย่างนี้
ครับ
เราก็ไม่เคยยอมแพ้ครับผมแล้วก็ทำมันไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งก็อาจจะเป็นของเราเองครับ
อืม โอเคสุดท้ายน้องพีครับ
ครับก็เป็นกำลังใจครับผมก็ถ้าเกิดไม่ว่าทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้นะไม่ว่าในช่วงนี้จะเจอปัญหาหรือว่าเจอเรื่องอะไรที่มันทำให้หนักใจอยู่นะครับหรือว่าตั้งเป้าหมายอะไรที่เราอยากจะทำให้มันสำเร็จเนี่ยแล้วระหว่างทางมันมีความท้อความเหนื่อยบ้างเนี่ยอยากให้ลองย้อนกลับไปมองวันแรกที่เราตั้งใจอยากจะทำให้เป้าหมายนี้มันสำเร็จขึ้นมาจริงๆเนี่ยตอนนั้นเรารู้สึกยังไงเรา fulfill ตัวเองยังไงหรือว่าเรารู้สึกว่ามันมีแรงแรงขึ้นมาแรงฮึบขึ้นมายังไงที่ทำให้เป้าหมายของเรามันสำเร็จนะครับอยากให้นึกถึงอดีตตรงนั้นแล้วก็ดึงดึงความตั้งใจตรงนั้นเนี่ยกลับมาเป็นแรงให้ตัวเองในวันนี้เนาะแล้วก็ทำให้เป้าหมายนั้นสำเร็จเออ
อย่าให้แรงฮึบมันหาย
อ่าอยากให้แรงฮึบมันหายแล้วก็ผมเชื่อว่าอ่าในทุกๆความตั้งใจเนี่ยความตั้งใจเขาไม่ทรยศอ่าไม่สิความพยายามเนี่ยเขาไม่ทรยศทุกคนที่ตั้งใจแน่นอนนะครับ
อ่า โอ้โหและนี่คือข้อคิดดีๆ แล้วก็ความโดนใจจากสี่หนุ่มนะฮะสุดท้ายนี้ฝากผลงานหน่อยต่อจากนี้ไปจะมีอะไรให้แฟนคลับแฟนๆได้ติดตามกันบ้าง
ถามผู้จัดเลยได้ไหมครับตรงนี้
พี่เอกขึ้นมาพูดด้วย ยัง
เอาพี่อยากบอกฝากเพลงฝากเพลง
อ่าใช่
ก็ซิงเกิลใหม่ของพวกเราใช่ครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ เรียกได้ว่า เริ่มเห็นเป็นโครงร่างขึ้นมาแล้วก็
เริ่มเห็นแล้วครับก็อย่างที่บอกว่าโชว์เพลงที่สามไปเมื่อวานเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะได้แบบ
ใช่
รับชมทางสตรีมมิ่งช่องทางต่างๆได้ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันอาจจะมี เอ็ม วี ด้วยนะครับผมก็ฝากแฟนๆทุกคนตอนนี้ติดตามพวกเราไว้ครับกับเพลงอยู่ในเนียน Environmental ครับ
อ่าโอเคนะครับก็ติดตามน้องๆสี่คนได้เลยนะครับขอเสียงดังๆนะครับให้กับพีไตเติ้ลเสือคอปเตอร์ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โหแฟนคลับมาแน่นมากๆ